สวัสดีค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับโอกาสในเช้าวันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่พระเจ้าได้ทรงโปรดให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาส ได้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าได้นำถ้อยคำแห่งพระวจนะของพระเจ้ามาหนุนใจพี่น้องทั้งหลายทุกท่านในเช้าวันนี้นะคะแต่ก่อนอื่นอยากให้เราทั้งหลายได้สงบจิตใจของเราลงเราอธิษฐานขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าด้วยกันนะคะ สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพงษ์ทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์เจ้าสำหรับโอกาสในเช้าวันนี้ที่พระเจ้าได้ทรงโปรดนำข้าพงษ์ทั้งหลายทุกคนได้มีโอกาสเข้ามานมัสการพระองค์ และโอกาสในเวลานี้ข้าพงษ์ทั้งหลายจะได้มีโอกาสได้รับฟังถ้อยคำแห่งพระวจนะของพระองค์ ขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดสถิตอยู่กับผู้รับใช้ของพระองค์ ขอโปรดให้ถ้อยคำแห่งพระวจนะของพระเจ้าเป็นฤทธิเดชที่จะนำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหนุนจิตชูใจเสริมและสร้างชีวิตของข้าพงทั้งหลายให้ข้าพงทั้งหลายจำเริญขึ้นสู่การเป็นสาวกที่ดีขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าข้าพงทั้งหลายจึงขออธิษฐานและมอบเวลาทั้งสิ้นนี้ไว้ในการทรงนำที่มาจากพระองค์อธิษฐานร่วมกันในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะคะเป็น เหตุการณ์ตอนที่พระเจ้านะคะได้ ทรงสำแดงพระองค์เองแก่โมเสสนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องมาจากพระธรรมอพยพบทที่3นะคะที่พระเจ้าได้ทรงปรากฏพระองค์แก่โมเสสในพุ่มไม้ที่มีไฟลุกโชนอยู่แต่พุ่มไม้นั้นไม่ได้ไหม้โทรมไปนะคะ ที่นั่นพระเจ้าได้ทรงเรียกโมเสสผู้รับใช้ของพระองค์ เพื่อที่จะให้ไปนำชนชาติอิสราเอลออกจากแผ่นดินอียิปต์ นำชนชาติอิสราเอลออกจากการเป็นทาสที่แผ่นดินนั้น พระเจ้าทรงตรัสกับโมเสสว่าพระองค์ทรงเห็นความทุกข์ของคนอิสราเอลที่อยู่ในอียิปต์ ทรงได้ยินเสียงร้องของพวกเขา พระองค์จึงมาเพื่อที่จะช่วยพวกเขาให้รอดจากมือของชาวอียิปต์ และนำเขาออกจาก แผ่นดินอียิปต์ไปยังแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ อันเป็นแผ่นดินที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้แก่อับราฮัม แต่ดูเหมือนว่า โมเสสนะคะ ในขณะนั้นโมเสสไม่ได้อยากรับการทรงเรียก ไม่อยากที่จะไปตามพระดำรัสสั่ง ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าโมเสสเองนะคะเขาเคยมีประสบการณ์ที่ล้มเหลวเมื่อ 40 ปีก่อน จนทำให้เขาเองนะคะจะต้องหนีไปไกลถึงมีเดียน โมเสสจึงพยายามที่จะหาข้ออ้างมากมาย เพื่อที่จะปฏิเสธการทรงเรียกของพระเจ้า พระเจ้าจึงทรงให้โมเสสประกอบหมายสำคัญ3ประการ ซึ่งหมายสำคัญทั้ง3ประการนี้ที่พระเจ้าได้ทรงสำแดงนะคะ ก็เพื่อที่จะให้ทั้งตัวของโมเสสเอง ได้มั่นใจ ในการทรงเรียกของพระเจ้า และก็ เพื่อให้ประชากรอิสราเอล ได้มั่นใจว่าโมเสสคือผู้ที่พระเจ้าทรงใช้ไป ในหมายสำคัญทั้ง3ประการนี้นะคะชี้ให้เราเห็นอะไร เช้านี้อยากให้พี่น้องทุกท่านได้มีโอกาสเรียนรู้ด้วยกันเพื่อบทเรียนจากพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้นะคะจะเป็นพรแก่เราทั้งหลายในการดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้า หมายสำคัญครั้งที่1นะคะปรากฏอยู่ในข้อที่2ถึงข้อที่5นะคะ พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวว่า พระเจ้าจึงตรัสกับโมเสสว่า อะไรอยู่ในมือของเจ้า ท่านทูลว่าไม้เท้าพระเจ้าข้า พระองค์ตรัสว่า โยนลงที่พื้นดินเถิด ท่านจึงทิ้งไม้เท้าลงบนพื้นดิน ไม้เท้านั้นก็กลายเป็นงู โมเสสก็เดินหลบหนีงูไป พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าเอื้อมมือจับหางงูไว้ พอท่านเอื้อมมือจับหางงูมันก็กลายเป็นไม้เท้าอยู่ในมือของท่าน เพื่อเขาทั้งหลายจะได้เชื่อว่าพระเจ้าของบรรพบุรุษของเขา พระเจ้าของอับราฮัมพระเจ้าของอิสอัคและพระเจ้าของยาโคบทรงปรากฏแก่เจ้าแล้ว หมายสำคัญแรกนะคะ พระเจ้าได้ทรงให้โมเสสโยนไม้เท้าลงที่พื้นดิน และไม้เท้านั้นก็กลายเป็นงู และเมื่อพระเจ้าทรงให้โมเสสเอื้อมมือจับหางงู มันก็กลายเป็นไม้เท้าอยู่ในมือของโมเสสดังเดิม พี่น้องคะ การที่จะจับหางงูด้วยมือเปล่าเป็นสิ่งที่อันตรายเป็นอย่างยิ่ง พระเจ้ากำลังจะบอกให้โมเสสได้รู้ว่าการที่จะทำตามวิธีการของพระเจ้าจะต้องมีความกล้าหาญและมีความเชื่อ ซึ่งในเวลานั้น โมเสสไม่มีความกล้าหาญเอาเสียเลย เขาเอาแต่หาข้ออ้างมากมาย เพื่อที่จะปฏิเสธการทรงเรียกของพระเจ้า การที่พระเจ้าทรงให้ไม้เท้าของโมเสสกลายเป็นงู เพราะว่างูเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและชีวิต สำหรับชาวอียิปต์ พระเจ้าทรงกำลังที่จะประกาศให้โมเสสได้รู้ว่าเขาจะมีอำนาจ เหนืออำนาจของ อียิปต์ และการอัศจรรย์นี้นะคะจะทำให้ชาวอิสราเอล ได้เชื่อว่า พระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าของบรรพบุรุษของพวกเขา ได้ทรงใช้โมเสสมาจริงๆ พระเจ้าทรงยืนยันให้โมเสสนะคะได้มั่นใจในการทรงเรียกของพระองค์โดยทรง ใช้ไม้เท้าของคนเลี้ยงแกะ อุปกรณ์ที่ดูแสนจะธรรมดาธรรมดานะคะ อุปกรณ์ที่โมเสสเคยใช้อยู่เป็นประจำ เคยถืออยู่เป็นประจำในชีวิตประจำวัน เพื่อที่จะสำแดงให้โมเสสได้เห็นถึงฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า ข้าพเจ้าจึงอยากนำพี่น้องนะคะได้พิจารณาดูที่ไม้เท้า ซึ่งเป็นไม้เท้าสำหรับคนเลี้ยงแกะ อุปกรณ์ที่ดูแสนจะธรรมดานี้ด้วยกัน ไม้เท้าของคนเลี้ยงแกะนะคะโดยทั่วไปจะมีขนาด 1-2 เมตรนะคะ เป็นไม้ที่ปลายข้างหนึ่งจะโค้งเป็นตะขอ คนเลี้ยงแกะจะใช้ไม้เท้า ในการเดินทางในการนำฝูงแกะ และการปกป้องฝูงแกะจากสัตว์ร้าย ใช้ตีงู และก็เพื่อประโยชน์อีกหลายหลายอย่างมากมายนะ ไม้เท้าเป็นเพียงกิ่งไม้ธรรมดา จากตรงนี้กำลังชี้ให้เราทั้งหลายได้เห็นว่า พระเจ้าจะทรงใช้ ไม้เท้าธรรมดาของคนเลี้ยงแกะที่โมเสสถืออยู่นั้น เพื่อที่จะสอนบทเรียนให้แก่โมเสส และแก่เราทั้งหลายทุกๆคนที่นี่ด้วย บางครั้งพระเจ้าทรงชอบใช้ของธรรมดาธรรมดาเพื่อจุดประสงค์พิเศษ ซึ่งหลายครั้งนะคะ เราอะ ตัวเราอะ เรามักที่จะทึกทักเอาเองว่า ฉันไม่มีความสามารถ ฉันไม่มีความสามารถอะไร ฉันไม่เก่ง มีคนที่เก่งกว่าฉันอีกเยอะแยะ มีคนที่มีความสามารถมากกว่าฉัน แล้วก็ทึกทักเอาเองว่าพระเจ้าก็คงจะใช้คนเหล่านั้น ฉันไม่มีอะไรที่จะ ควรค่าที่พระเจ้าจะใช้ได้ พี่น้องทั้งหลายคะ ไม้เท้าที่อยู่ในมือของโมเสส ก็เป็นเพียงไม้ธรรมดา แต่เมื่อมันอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า มันจะไม่ธรรมดา เพราะมันมีฤทธิเดชของพระเจ้า พี่น้องยังจำเหตุการณ์ที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเลี้ยงคน 5,000 คนด้วยขนมปัง 5 ก้อนกับปลา 2 ตัวได้ไหมคะ เหตุการณ์นี้ได้ถูกบันทึกไว้ในพระกิตติคุณทั้ง 4 เล่ม ก็คือในมัทธิว มาระโก ลูกา และยอห์น ขนมปัง 5 ก้อนกับปลา 2 ตัว จากมือของเด็กน้อยคนหนึ่งนะคะ ซึ่งคาดว่าอาหารนี้นะคะ เป็นอาหารที่ถูกจัดเตรียมไว้สำหรับตัวเขา และอาหารนี้ก็ได้ถูกส่งต่อมายังสาวกคนหนึ่ง แต่เมื่อสาวก มองดูขนมปัง5ก้อน แล้วมองดูฝูงชนเป็นจำนวนมาก สาวกกล่าวว่า จะพออะไรกับคนมากมายขนาดนี้ พี่น้องทั้งหลาย แต่เมื่อขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวได้ถูกนำมาไว้ในพระหัตถ์ขององค์พระเยซูคริสต์ เมื่อพระองค์ได้ทรงโมทนาพระคุณ พระองค์ทรงแจกให้กับบรรดาคนที่อยู่ที่นั่น และพระองค์ก็ให้ปลากับเขาตามที่เขาปรารถนาด้วย ในเหตุการณ์นั้น คนทั้งหลายได้เห็นหมายสำคัญที่ยิ่งใหญ่ คน 5,000 คนนะคะ ซึ่งพระคัมภีร์บันทึกว่านับแต่เฉพาะผู้ชาย ได้กินอิ่ม ทั้งยังเก็บเศษขนมปังที่เหลือได้ถึง 12 กระบุงเต็ม พี่น้องทุกท่าน ขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัว เมื่อมันอยู่ในมือของเด็กน้อยคนนั้น มันก็เป็นได้เพียงอาหารที่เพียงพอสำหรับตัวเขา แต่เมื่อมันถูกมอบไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้า มันเป็นพรแก่คนมากมาย ไม้เท้าของโมเสสนะคะ จากไม้เท้าของคนเลี้ยงแกะ กลายเป็นไม้เท้าของพระเจ้า พระเจ้าทรงสำแดงให้รู้ว่าพระองค์จะทรงเปลี่ยนโมเสสจากการเป็นผู้เลี้ยงฝูงแพะแกะของครอบครัว มาเป็นผู้ดูแล มาเป็นผู้เลี้ยงดูฝูงแกะ มาดูแลประชากรของพระเจ้า พี่น้องทั้งหลาย ไม้เท้าของโมเสสไม่ได้มีฤทธิเดช ไม่มีอำนาจ ไม่มีความสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือชุมชน แต่ไม้เท้าของพระเจ้า ทรงฤทธิ์อำนาจ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตและชุมชนได้ ชีวิตของเราทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน เมื่อเรามอบชีวิตของเราให้กับพระเจ้าแล้ว ให้เรายอมจำนนต่อพระองค์ ยอมให้พระเจ้าใช้ชีวิตของเรา ในแผนงานของพระองค์ ให้ชีวิตของเราเป็นดังอุปกรณ์เป็นภาชนะของพระเจ้าที่พระองค์จะทรงใช้ในงานของพระองค์ให้เกิดผล อย่ากลัว ว่าเราจะทำไม่ได้ หรือจะทำออกมาได้ไม่ดี แต่ให้ท่านทั้งหลายจงมั่นใจเถิดว่า จากไม้เท้าธรรมดาธรรมดาของคนเลี้ยงแกะ เมื่อเป็นไม้เท้าของพระเจ้า ก็เต็มไปด้วยฤทธิเดชและการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่มาแล้วอย่างไร ชีวิตที่ธรรมดาธรรมดาของเราเนี่ยแหละ เมื่อมอบให้กับพระเจ้า พระองค์จะทรงใช้เราให้ทำการใหญ่ของพระองค์ และทุกคน ก็จะได้เห็นฤทธิเดชของพระเจ้าที่ปรากฏอยู่ในชีวิตของเรา และแน่นอนพระเจ้าจะทรงได้รับเกียรติผ่านทางชีวิตของเราทั้งหลายทุกคน ขอหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่จะมอบชีวิตร่วมกันในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ด้วยความชื่นชมยินดี ตามตะลันความสามารถที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้แก่เราทั้งหลาย ร่วมกันรับใช้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อเสริมและสร้างคริสตจักร ให้พระกายของพระองค์เข้มแข็งเติบโต พร้อมที่จะเป็นพรไปยังผู้คนที่อยู่รอบข้างเราอีกมากมาย อยากให้เราได้บอกกับใจของเราเองนะคะบอกว่า อย่าปล่อยให้ชีวิตของเราเป็นเพียงไม้ที่ผุๆแต่จงยอมที่จะมอบชีวิตของเราให้กับพระเจ้า ให้เป็นไม้เท้าของพระเจ้า ที่พระเจ้าจะทรงโปรดใช้เราในงานของพระองค์ ให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า อาเมนไหมคะ หมายสำคัญครั้งที่2นะคะปรากฏอยู่ในข้อที่6ถึงข้อที่9ข้อที่8นะคะพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวว่า พระเจ้าตรัสกับโมเสสอีกว่า เอามือสอดไว้ที่อกของเจ้า เมื่อท่านสอดมือไว้ที่อก เมื่อท่านชักมือออกมือของท่านก็เป็นโรคเรื้อน ขาวเหมือนหิมะ พระองค์จึงตรัสว่า เอามือสอดไว้ที่อกอีกครั้งหนึ่ง โมเสสก็สอดมือเข้าไปที่อกอีก แล้วเมื่อท่านชักออกมา ดูเถิด มือนั้นกลับกลายเป็นเหมือนเนื้อหนังส่วนอื่นของท่าน พระเจ้าตรัสว่าถ้าเขาจะไม่เชื่อเจ้า และไม่เชื่อหมายสำคัญครั้งที่หนึ่ง เขาอาจเชื่อหมายสำคัญครั้งที่สอง หมายสำคัญครั้งที่สองนี้พระเจ้าทรงทำให้มือที่เป็นโรคเรื้อน กลับเป็นมือที่หายสะอาด ในสมัยนั้นนะคะโรคเรื้อนเป็นโรคที่ร้ายแรงแล้วก็น่ากลัวที่สุด เนื่องจากเป็นโรคที่ รักษาไม่หาย ผู้ที่ป่วยด้วยโรคนี้นะคะเขาจะต้องทนทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก และผู้ป่วยนั้นก็จะตายไปในที่สุด ชาวยิวกลัวการเป็นโรคเรื้อนมาก หมายสำคัญประการที่สองนี้กำลังจะบอกอะไรกับเรา โมเสสได้เรียนรู้จากประสบการณ์ในครั้งนี้ว่า จากมือที่เป็นโรคเรื้อน กลายเป็นมือที่หายสะอาด กลายเป็นมือที่สามารถที่จะรับใช้พระเจ้าได้ ตลอดช่วงชีวิตที่ผ่านมาของโมเสส โมเสสได้ใช้สองมือนี้ในการทำมาหากิน ทำประโยชน์เพื่อสำหรับตัวของเขาเอง ทำประโยชน์แก่ครอบครัวของเขา แต่บัดนี้นะคะพระเจ้าจะทรงใช้สองมือของท่าน ที่ได้รับการชำระให้สะอาดแล้ว เป็นมือที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้า และเป็นมือที่จะปฏิบัติรับใช้ประชาชน เราทั้งหลายก็เช่นเดียวกันนะคะ ก่อนนี้เราเคยเป็นทาสของซาตาน เราอยู่ในอำนาจของความบาปความมืด แต่เวลานี้เราทั้งหลายทุกคน เราได้รับการไถ่แล้ว บาปของเราได้รับการอภัยจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้ว พระโลหิตของพระองค์ได้ชำระล้างเราให้สะอาดจากมลทิน จากความผิดบาป ให้เราได้รับชีวิตใหม่ เป็นชีวิตใหม่ที่เราได้รับจากพระเจ้า พระเจ้าได้ทรงเรียกให้เราทั้งหลาย ได้มาเป็นบุตรที่รักของพระองค์ ได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวของพระองค์ ได้อยู่ในร่มพระคุณ ของพระเจ้า ในพระธรรมโรมบทที่12นะคะข้อที่1ถึงข้อที่2อาจารย์เปาโลได้กล่าวถึงชีวิตใหม่ในพระคริสต์นะคะ พระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้นะคะได้กล่าวว่า พี่น้องทั้งหลาย ด้วยเหตุนี้โดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้า ข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์ เพื่อเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์ และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่านทั้งหลาย อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจแล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม ให้เรามอบถวายชีวิตของเรานะให้เป็นดังเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์ ให้เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า อย่าให้โลกอย่าให้สังคมรอบข้างหรือว่าค่านิยมต่างๆมาเป็นตัวที่ฉุดดึง ลังเราทำให้เราออกห่างจากพระเจ้า หรือมาเป็นตัวกำหนดว่าเราจะดำเนินชีวิตอย่างไร แต่ขอให้เราที่จะมุ่งมองดูที่องค์พระเยซูคริสต์ ให้พระองค์เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตให้แก่เรา ให้พระคำของพระเจ้าเป็นดังโคมที่ส่องเท้า เป็นความสว่างให้แก่ชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตในทุกๆวัน และให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้า ติดตามปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ดูแล รับใช้ซึ่งกันและกัน ให้สองมือของเรา ให้ทั้งชีวิตของเราที่ได้รับการชำระ ได้รับการสร้างขึ้นใหม่ในพระเจ้า จะเป็นชีวิตที่ติดตามและรับใช้พระเจ้า ไปตลอด วันคืนแห่งชีวิตของเราทุกคน หมายสำคัญครั้งที่3นะคะปรากฏอยู่ในข้อที่9นะคะพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวว่า ถ้าเขาไม่เชื่อหมายสำคัญทั้งสองครั้งนี้ ทั้งไม่ฟังเสียงของเจ้า จงตักน้ำในแม่น้ำไนล์มานิดหน่อย และเทลงที่ดินแห้ง แล้วน้ำที่เจ้าตักมาจากแม่น้ำนั้นจะกลายเป็นเลือดบนดินแห้งนั้น หมายสำคัญในครั้งนี้นะคะ พระเจ้าทรงให้ความสามารถแก่โมเสส ในการเปลี่ยนน้ำในแม่น้ำไนล์ให้กลายเป็นเลือด แม่น้ำไนล์นะคะเป็นเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของประเทศอียิปต์ ชาวอียิปต์ถือกันว่าแม่น้ำนี้นะคะแม่น้ำสายนี้เป็นแหล่งแห่งชีวิตและก็ความอุดมสมบูรณ์ของพวกเขา แม่น้ำไนล์ทำให้ชาวอียิปต์ดำรงชีวิตอยู่ได้ในดินแดนที่เป็นทะเลทรายเกือบทั้งหมด ชาวอียิปต์อาศัยน้ำจากแม่น้ำไนล์นะคะเป็นน้ำสำหรับดื่ม สำหรับชำระล้างร่างกายทำไร่ แล้วก็ทำประมงหาเลี้ยงชีพของเขา ซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่าอียิปต์นะ จะไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ถ้าปราศจากน้ำจากแม่น้ำไนล์ อีกทั้งยังมีเทพเจ้าของชาวอียิปต์หลายองค์ ที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำสายนี้ เป็นเทพเจ้าที่ชาวอียิปต์ให้ความยกย่องบูชา การที่ โมเสสแสดงให้เห็นว่า ตนมีอำนาจเหนือแม่น้ำไนล์ ก็เป็นข้อพิสูจน์ให้ ชาวอียิปต์ได้เห็นว่าพระเจ้าได้ทรงประทานชัยชนะให้แก่โมเสส ในการเอาชนะแก่ชาวอียิปต์ได้ เช่นเดียวกัน ในการดำเนินชีวิตของเราทั้งหลายทุกๆคนในการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวัน พระเจ้าก็ทรงประทานชัยชนะให้แก่เราทั้งหลาย ในการต่อสู้ ในการเผชิญกับภาระปัญหา กับความทุกข์ใจ กับอุปสรรคต่างๆ และเราจะมีพระเจ้า เป็นผู้ที่ทรงนำเรา เป็นผู้ทรงปกป้องเรา ให้พ้นจากโพยภัยทั้งสิ้น ขอให้เราทั้งหลายนะคะที่จะมั่นใจ ให้เราทั้งหลายมั่นใจว่าในทุกภาระปัญหาในทุกสิ่งที่เราทั้งหลายต้องแบกรับ ที่ต้องเผชิญอยู่นั้น ที่หลายต่อหลายครั้ง เราอาจจะรู้สึกว่า ทุกสิ่งที่เราแบกรับนี้ มันหนักหนาสาหัสเหลือเกิน มันเกินกำลังของเรา ขอให้เราทั้งหลายรู้เถิดว่า จะไม่มีสิ่งใด ที่จะมายิ่งใหญ่ เกินกว่าการช่วยกู้ของพระเจ้า พระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจ และทรงฤทธานุภาพสูงสุด ที่จะนำพาให้เราทั้งหลายได้ก้าวผ่าน และเราทั้งหลายทุกๆคน ซึ่งเป็นประชากรของพระองค์ เราจะได้รับประสบการณ์ของการช่วยกู้ และเราจะรับชัยชนะนั้นร่วมกับพระองค์ และโดยฤทธานุภาพของพระเจ้าผ่านประสบการณ์การทรงเรียกของพระเจ้าในครั้งนี้ พระเจ้าได้ทรงบัญชาให้โมเสสนำชนชาติของพระองค์ออกจากแผ่นดินอียิปต์ จากดินแดนทาสเข้าสู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญา ให้ชนชาติของพระเจ้ามีชัยชนะเหนือศัตรู และได้อาศัยอยู่ในแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ เป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ ทุกสิ่งสำเร็จตามพระสัญญาของพระเจ้า พี่น้องทั้งหลายขอให้เราเชื่อมั่นในพระสัญญาของพระเจ้าที่มีในชีวิตของเราทุกๆคน แม้บางเวลาเราอาจจะต้องเจอกับปัญหาอุปสรรคกับโพยภัยใดๆนะคะก็ให้เราเดินไปกับพระองค์ ให้เราพึ่งพา วางใจ มอบชีวิตของเราไว้ในการทรงนำและเราทั้งหลาย จะได้ร่วมรับชัยชนะนั้น กับพระองค์ เพราะไม่มีสิ่งใดที่จะมีอำนาจยิ่งใหญ่ เหนืออำนาจของพระเจ้า ผู้ทรงดำรงพระชนอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลายทุกคน เมื่อสักครู่นี้ตอนที่เรานมัสการพระเจ้าใช่ไหมคะ มีบทเพลงที่ผู้นำนมัสการได้นำเรา สรรเสริญพระเจ้า ในบทเพลงที่ว่า พระยาเวห์ผู้เดียว พระองค์เป็นผู้เดียว เป็นพระเจ้าเพียงผู้เดียวของเรา พระองค์ทรงเป็นความหวัง พระองค์ทรงเป็นกำลัง และพระเจ้าจะนำชีวิตของเราทั้งหลาย และเราทั้งหลายจะเห็นถึงการทรงช่วยกู้และการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้าเหนือในชีวิตของเราทั้งหลายทุกๆคน ขอโปรดให้บทเรียนจากพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้นะคะได้นำการหนุนใจมาเหนือชีวิตของเราทั้งหลายในการดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้า และมั่นใจในพระเจ้าผู้ทรงเรียกเรา ในการทรงนำในการทรงสถิตอยู่ของพระองค์ บทเรียนจากไม้เท้าของโมเสส จากไม้เท้าของคนเลี้ยงแกะให้กลายเป็นไม้เท้าของพระเจ้า ให้เรามอบชีวิตที่ธรรมดาธรรมดาของเราเนี่ยแหละ ให้กับพระเจ้า ให้ชีวิตของเราเป็นดังอุปกรณ์เป็นภาชนะที่พระองค์จะทรงใช้ในงานของพระองค์ และทุกคนจะได้เห็นฤทธิเดชของพระเจ้า ที่ปรากฏชัดในชีวิตของเราทุกๆคน และบทเรียนจากมือที่เป็นโรคเรื้อนกลับหายสะอาด ให้ชีวิตของเราที่ได้รับการชำระโดยพระโลหิตของพระองค์เป็นชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ เป็นคนใหม่ในพระคริสต์ จะมีชีวิตที่ติดตามและปฏิบัติรับใช้พระเจ้า รับใช้ซึ่งกันและกันไปตลอดวันคืนชีวิตของเรา และสุดท้าย บทเรียนจากน้ำกลายเป็นเลือด การมีอำนาจเหนือแม่น้ำไนล์ชัยชนะที่พระเจ้าทรงประทานแก่โมเสสในการเอาชนะชาวอียิปต์ และแน่นอนพระเจ้าก็จะทรงโปรด ประทานชัยชนะแก่เรา ให้เราทั้งหลายเชื่อในพระสัญญาของพระองค์ ขอโปรดให้พระเจ้าผู้ทรงเรียกเราจะได้รับพระเกียรติเหนือการดำเนินชีวิตของเราทั้งหลายทุกคน ขอพระวจนะของพระเจ้าสำเร็จและเกิดผลดีในชีวิตของเราทั้งหลายให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพงษ์ทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์เจ้าสำหรับ ถ้อยคำแห่งพระวจนะของพระองค์ ขอโปรดให้พระวจนะของพระเจ้าสำเร็จและเกิดผลดีเหนือในชีวิตของข้าพงษ์ทั้งหลาย ให้ข้าพงษ์ทั้งหลายได้มั่นใจในพระเจ้าผู้ทรงเรียกเรา เป็นพระเจ้าผู้ทรงนำและทรงสถิตอยู่ในชีวิตของข้าพงษ์ทั้งหลาย และโปรดให้ชีวิตของข้าพงษ์ทั้งหลายนั้น ที่จะเป็นชีวิตที่ยอมพร้อมให้กับพระองค์ที่จะปฏิบัติรับใช้พระองค์ ให้ชีวิตของข้าพงษ์ทั้งหลายที่รับการสร้างใหม่ที่มาจากพระองค์จะเป็นชีวิตที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าและปฏิบัติรับใช้ซึ่งกันและกัน ดูแลหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกัน และโปรดให้ชีวิตของข้าพงษ์ทั้งหลายอยู่ในการทรงนำ รับกำลังและการอวยพรที่มาจากพระเจ้า ให้การดำเนินชีวิตของข้าพงษ์ทั้งหลายในทุกย่างก้าว เป็นที่ถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างสูงสุด ข้าพงษ์ทั้งหลายจึงอธิษฐาน ร้องทูลทั้งสิ้นนี้ต่อพระองค์ ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ